บ๊ายบายกลับก่อนนะ เฮ้ยฮารุกะตื่นสิเลิกเรียนแล้วนะกลับบ้านเถอะ ทำไมฉันต้องมานั่งปลุกฮารุกะด้วยหน้าที่ปลุกมันเป็นของฮารุกะนะ มันสลับกลับทุกทีแล้วนั้นเนี่ย มันไม่เหมือนกับทุกที ฮารุกะ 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 ฮะ ฮะ นี่ถ้าตื่นแล้วก็บอกกันสิโธ่
ทำไมถึงจูบตรงนี้ตรงนั้นไปทั่วล่ะ
ก็ ก้มหน้าซ่อนปากไว้นี่
จริงเหรอ
ก็จริงนะสิ
キスキスキスもう夢中なの。ドキドキしちゃうのよ。あなたのそばでまた高鳴るこの鼓動止まらないよ。友達なんだけどそれ以上の気持ち、このままじゃ私はどうかしちゃう。我慢では解決できないの。誰にも真似できないことがしたいの。 Won't you kiss me 特別な二人だけの秘密、いつだってどこだって私のすべてを受け止めてほしいの。 Can I kiss you 最高の二人だけの時間、唇触れ合うの、あなたと私のキスキスキス離れたくない。
ทริค 4 ตอน A แผนการเปรี้ยวๆ
ความสัมพันธ์ของฉันกับยูจัง ต่างจากเพื่อนคนอื่นๆอยู่นิดหน่อย นี่เป็นเรื่องของพวกเราเท่านั้น เพราะว่ายูจังตัวเตี้ยกว่าฉันนิดหน่อย ระดับสายตาของเราก็เลยไม่เสมอกัน แต่ว่า ตรงนี้แหละที่ฉันชอบ
ไม่ไหวแล้ว
นี่ไงล่ะ
โถเดี๋ยวใครเห็นเขาจะทำยังไงล่ะ ตอนที่พี่มาเห็นตอนนั้นลืมไปแล้วเหรอ ก็แค่สะดุดล้มทับกันเฉยๆนะ
คือว่า
ตอนนั้นเรายังตีเนียนว่าเป็นอุบัติเหตุได้ พอหลังจากนั้นพี่ก็คอยเฝ้าสังเกตทุกวันเลย
วันนี้ทำอะไรกับคุณฮารุกะมา
ที่ประธานมิสกิเอามามีแต่น้ำชิโซะทั้งนั้นเลยอะ
อย่าไปนึกถึงแบบนั้นสิ
ยูจังหวานกว่าอีกอะ
บอกว่าอย่าไงโถ่เอ้ย คนกำลังพูดเรื่องจริงจังอยู่นะชอบทำเป็นเล่นตลอด ฉันกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิยังไม่ได้เตรียมของกลับบ้านเลย กลับไปก่อนจริงๆด้วยอ่ะ เฮ้ย ที่แท้ก็รอเราอยู่
คุณอิเคโนะคาเอเดะกรรมการห้อง 1A
ค่ะ
ขอโทษที่รบกวนเวลาพักนะ
ประธานมิซึกิ
ฉัน มีเรื่องอยากจะถามหน่อยอะ
งั้นฉันกลับห้องเรียนก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน เธออยู่ด้วยก็ได้นะ ฉันได้ยินยูพูดถึงบ่อยๆนะ คือ คุณส้มใช่หรือเปล่าล่ะ
เอ๊ะไม่ใช่ค่ะ
อ้ายจริงด้วยสิงั้นขอโทษนะคะงั้นก็คุณมะนาว
ยูซุค่ะ
มะนาว
ก็ยังอุตส่าห์จำได้ว่าเป็นผลไม้เปรี้ยว
นั่นสินะ จำได้แล้วล่ะต้องขอโทษนะคะคุณยูซุ คือว่าฉันมีเรื่องอยากจะถามหน่อยนะคะ
ยูกับฮารุกะเหรอ
ท่าทางแปลกๆเหรอ
คือว่าดูจะใกล้ชิดกันมากเกินไปหรือเปล่า ถามอยู่ทีไรก็ทำกลบเกลื่อนเปลี่ยนเรื่อง ถ้ามีเรื่องไม่ชอบมาพากลก็อยากให้รายงานนะคะคือว่าฉันเป็นห่วงน้องสาวน่ะ
จะว่าไปแล้วก็จริงนะถึงเป็นเพื่อนสนิทแค่ไหนก็ไม่จับมือถือแขนหรอก
จับมือถือแขน
ราธามิซึกิ จับตัวได้แล้ว
เมื่อกี้นี่มันอะไรกันน่ะทำไมถึงเป็นฉันกับฝ่ายนั้นล่ะ
ประธานมิซึกิ
เอาเป็นว่ายังไงก็รบกวนด้วยนะ
ค่ะ รู้สึกฉันน่ะรู้สึกเหนื่อยกับเรื่องแบบนี้จัง เหมือนมาแอบสืบยังไงก็ไม่รู้
อย่าบอกนะว่ายูซุ ยังงอนอยู่แล้วสิเรื่องคุณมะนาวเนี่ย
ไม่ใช่ยะ
หรือชอบเป็นคุณมะกรูดมากกว่าแล้ว
ปัญหามันอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ก็เอานะเดิมที่ฮารุกะกับยูเองก็ทำอะไรแปลกๆกันบ่อยๆนี่นะแค่รายงานไปตามที่เราเห็นเท่านั้นก็พอแล้วล่ะนะ
นั่นนะสินะ
ยูซุจังคาเอเดะจังมาแล้วเหรอ
ทำอะไรแปลกๆผมฮารุกะกระดกด้วยแปลกนะเนี่ย
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง
ได้เลยส่งมา
ฮะ
ดูนะสิยูซุถ้าใกล้ชิดกันเกินเหตุแล้วก็
ยูจังติดแก้มแล้ว
ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ไม่แปลกนะ
เอ๊ะเป็นการ์ตูนตาหวานตั้งแต่เมื่อไหร่
ยูจังติดแก้มแล้ว
ฮะ
โธ่ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ
เห็นไหมใครเขาทำกันเล่า
นั่นสิไอ้อย่างเมื่อกี้ก็ถือว่าไม่แปลกอะ
ฮารุกะดูแลเป็นอย่างดี โธ่รายงานเขาทำกันแบบนี้หรือเปล่า พูดอะไรบ้างอย่าเอาแต่กิน
อะไรไง
อย่าพูดไปกินไปสิ
เหมือนเขียนอะไรอยู่
ชิสคุจังถ้าหิวก็ไปร้านสะดวกซื้อกันไหม
เรานะไม่ได้มองเมลอนปัง
ชิซุคุจังไปร้านสะดวกซื้อเหรอ
ไม่ไปหรอก
แล้วกันฮารุกะ อยากกินไอศครีมจัง
งั้นไปกันไหมล่ะร้านสะดวกซื้อน่ะ
มันร้อนนะไม่อยากไป
โธ่เอายังไงกันแน่
แต่ว่า อยากกินไอศครีมนี่ฮารุกะก็อยากกินใช่ไหม ฝากหน่อยนะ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 
งั้นเดี๋ยวฉันมานะ
โชคดีจ้า
เฮ้ย
ฮารุกะไม่ไหวจะทนลูกอ้อนของยู
ดีละไปกันเถอะยูซุ
เอ๊ะพวกเราด้วยเหรอ ฮารุกะอยู่คนเดียวจะไปสืบได้เรื่องอะไรขึ้นมาได้ล่ะ
เปล่าฉันอยากกินไอศครีมนะ
ฝากซื้อเอาก็ได้นี่นา ข้างนอกร้อนจะตาย
ไม่ได้ไม่ได้นี่ด้วยค่ะ ตอนจ่ายเงินก็ตีเนียนฝากไปด้วย
ผิดกองนี่
ยินดีต้อนรับค่ะ นั่นมัน ตุ๊กตาแฮร์รี่จังที่ยูชอบนี่
จะซื้อให้เลยเหรอแต่มันแพงพอสมควรนะ
ขอบคุณนะฮารุกะ
เฮ้ย
อ้าวไปซะแล้ว
ไม่บ้าจี้ขนาดนั้นแฮะ
เงินไม่พอ
ไม่ต้องถามมาก็รู้ว่ายูชอบกินรสอะไร
แย่แล้วฮารุกะมาทางนี้แล้ว
เอ๊ะจริงเหรอจริงเหรอ
เฮ้ยเกือบไปแล้วนะ
ว่าแต่ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยนะ จะมาทำไมเนี่ย
ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
เอ๊ะ
คือว่ามุมนี้ไว้สำหรับผู้บรรลุนิติภาวะแล้วนะคะ
ไปจ่ายเงินแล้ว เอาไอศครีมแพงๆอร่อยอร่อย
อันนี้จ่ายแยกนะคะ
เอ๊ะ ค่ะ250 เยนค่ะ
รู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
เอ๊ะ เมื่อกี้เอง ตามมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
หืมอยากมาด้วยกันเหรอ มิน่ามิน่า
เปล่าหรอกนะ ถ้ารู้ว่าจะมาจะได้ฝากซื้อ
โอ้ย
ยูจัง ซื้อมาแล้วนะ
ยูจังตัวเบาเบา
โคโตเนะจังก็ตัวนิ่ม
เฮ้ยร้อนที่สุด
ฮารุกะเดี๋ยวไอศครีมก็ละลายแล้ว
ตอนนี้แย่แล้วล่ะนักกีฬาฮารุกะจะกลับไปนอนร้องไห้ทั้งแบบนี้หรือเปล่า
จะสู้ยังไงน่ะ
เดี๋ยวเถอะยูจัง ตักฉันก็ว่างอยู่นะ มันนี่
เอาละเกิดการยื้อแย่งกันแล้ว
อะไรเล่าตักโคโตเนะจังดีกว่า กลิ่นก็หอมด้วย
ไม่กินไอศครีมเหรอ ไอศครีมน่ะ
นักกีฬาฮารุกะใช้แผนเอาเหยื่อล่อแล้วค่ะ โอ้เริ่มใจแกว่งนิดหน่อยถ้าทางจะได้ผลนะคะเนี่ย
อ้าวยูจัง มานี่เร็ว
โอ๊ยดันทำเรื่องไม่เข้าท่าซะแล้วค่ะ
ทำไมถึงไม่ชอบตักฉันล่ะ ฉันโกรธแล้วนะ จะกินไอศครีมของยูจังให้หมดเลย
โอ้ผู้เล่นฮารุกะโกรธที่ถูกเมินเลยลงกับของกินค่ะ
ไม่ได้
เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็ล้มกลิ้งกันบ่อย
นี่เป็นไงบ้างสองคนนั้นน่ะ
แค่ไอศครีมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่
ขอโทษนะ ไม่ช่วยหรอกนะ
มินิชิ
ไป
ไป ไป มินิชิ
อีกแล้วเหรอเนี่ยสองคนนั่นน่ะ
ประธานมิสกิ
ฮะ
ขอโทษที่ให้รอค่ะ
แล้วคุณคาเอเดะล่ะ
ก็อยู่ข้างหลังไง
โอ้ยแล้วจะบอกทำไมล่ะเนี่ย
ข้างหลัง ฮะ
ประธานมิสกิ
คุณส้มนี่มันอะไรกันอะทั้งที่ได้ยินเสียงคุณคาเอเดะแท้ๆทำไมถึงได้มองไม่เห็นตัวล่ะคะ
ก็อยู่จริงๆนี่คะแล้วก็ไม่ได้ชื่อคุณส้มด้วยนะ
สรุปรวมๆมาให้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะที่ให้ความร่วมมือ ไหนดูสิ คุณฮารุกะผมกระดกแปลกๆดูแลเป็นอย่างดีแพ้ลูกอ้อน เอาไอศครีมเป็นเหยื่อล่อให้มานั่งตักของตัวเองแทนพอเห็นว่าไม่ได้ผลก็จะกินไอศครีมซะเองและหลังจากนั้นก็ล้มกลิ้ง ใช้ไม่ได้ไปทำมาใหม่
เอ๊ะ
ก็มันไม่รู้เรื่องเลยนี่แบบนี้น่ะ
ก็พอจะรู้เรื่องอยู่นะ
ฮารุกะ ไม่กลับบ้านเหรอ
กลับบ้านกับยูจังที่ไม่ยอมหนุนตักฉันเหรอ ฉันไม่กลับด้วยหรอก
โอ้ย
ทำไมนั่งหันมาทางนี้ล่ะ
รู้ไม่ใช่เหรอ
วันนี้อยู่จังน่ะ สูงกว่าเรา ชาไปหมดเลย
จะลุกไหม
ไม่ อยู่จังต่างหากต้องลุก เอ้ย
เร็วเข้าเร็วเข้า
รอด้วยสิยูจัง
ทริค 4 ตอน B หรือเป็นการทดสอบความกล้า
รอนานไหม
อ๋อ
เอ๊ะ ได้เมลจากคาเอเดะจังว่าจะเล่นดอกไม้ไฟกันนี่
แต่เจ้าตัวกลับไม่อยู่
ฮิซุคุจังไม่ได้มากับโคโตเนะจังเหรอ
ออกมาก่อนฉันตั้ง2 ชั่วโมงแล้ว เห็นขนของมาตั้งเยอะตั้งแยะ จะว่าไป ในกระเป๋านั่นน่ะ มีวิกผมอยู่ด้วย
เอ๊ะ นี่ วิกผมเหรอ
เอ๊ะมันจดหมายของคาเอเดะนี่
สนใจกันบ้างสิ
แย่แล้วล่ะต้องเจออะไรแน่ๆเลย
ฟังก่อนสิ
ช่วยไม่ได้แล้วนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็แยกกันไปหาโคโตเนะกับคาเอเดะแล้วกัน อ้าวดึงได้
หรือจะ
เป็นการทดสอบความกล้า
ทดสอบความกล้าเหรอไม่ได้เล่นตั้งนาน
ไม่เอาฉันกลัวนี่ฮารุกะ
อยู่สองคนไม่เป็นไรหรอกยูจัง
ถ้าจูบแล้วก็อาจไม่กลัวก็ได้
ต้องอย่างนี้สิ
ฉันได้สีเหลือง
ว้ายยูจังฉันก็ได้สีเหลือง
ไม่ใช่ ฮารุกะจังอันนั้นสีส้ม
เอ๊ะดูยังไงมันก็สีเหลืองนะ
ไม่ไหวจะเคลียร์
หมายความว่ายังไงฉันไม่ได้ไปกับยูจังเหรอ
ก็คนที่ได้สีเดียวกันถึงจะอยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ย และฉันก็ได้สีเหลืองด้วย
งานชิซุคุจังพวกเราก็ไปด้วยกันสินะฝากตัวด้วยนะ
ท่าทางแบบนั้นมันอะไรกัน อะไรเล่าไม่อยากจับคู่กับฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ยูซุจังดูท่าทางจะไม่กลัวเลยนี่นา คงไม่โผล่มากอดหรอก
อะไรล่ะนั่น แบบนี้เหรอ อ้ายน่ากลัวจัง
อ้าว ไม่เห็นตื่นเต้นเลย
ขอโทษทีนะที่ฉันไม่ใช่ยูนะ
งั้นยูจังไปกันเถอะ
โชคดีนะ
ฮะ ยูจังไปซะแล้ว ยูจังไปซะแล้ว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  ยูจังไปซะแล้ว
ชิซุคุจัง ไปด้วยกันเถอะ
ยูซุจัง
สุดท้ายก็สลับคู่กัน
งั้นอีก10 นาทีพวกฮารุกะจังค่อยตามมานะ
ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย ยูจังโอเคไหม จะถอยตอนนี้ก็ยังทันนะ
ไม่ต้องมาเยาะเย้ยเลยนะฮารุกะนั่นแหละก็คงทำเป็นเก่งได้แค่ตอนนี้แหละ ถ้ามีอะไรขึ้นมาฉันไม่ช่วยจริงๆด้วย
ขอโทษขอโทษ ฉันล้อเล่น
10 นาทีต่อมา
อ้าวไปเร็วๆสิ
แบบนี้ยิ่งน่ารักไปใหญ่เลย
อ๋อมิสกิที่แอบตามมาดู เฮ้ยกระสับกระส่ายอยู่นี่แหละก็เด็กป่านนี้ออกมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย น่าสงสัยมากเลย เจอแล้ว ว่าแล้วเชียวอยู่กับฮารุกะจริงๆด้วยกะแล้วว่าต้องมีเรื่องแบบนี้คิดถูกจริงๆให้ติดกิ๊บติดผมรูปดอกไม้เรืองแสงเอาไว้ ฮะ ง่าย แต่จะว่าไปแถวเนี้ยก็น่ากลัวยังไงไม่รู้แฮะ เนี่ย แต่จะกลัวไม่ได้ต้องสะกดรอยโดยคิดเรื่องสนุกไปด้วยเอาละ เรื่องสนุกสนุกเรื่องสนุกเหรอ
ประธานมิซึกิ อ้าม
ไม่นะคิดเรื่องคุณฮารุกะได้ยังไงอะทำไมหน้าคุณฮารุกะถึงได้ลอยขึ้นมาได้ล่ะ
ฮะ นี่ฮารุกะ เมื่อกี้เห็นแสงอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะ เหรอ
คงจะคิดไปเองละมั้ง อ๋อ ผีหลอกไม่เอาแล้วฉันกลัว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยูจัง
อะไรอะมีอะไรกัน จู่ๆก็เสียงดังกันแบบนั้น หรือว่าจะมองเห็นอะไร ฮะ โย
ฮารุกะมันตามมาแล้ว ฮารุกะทางนี้
อยู่ไหน
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เมื่อกี้มีอะไรตามมาด้วยอะทำยังไงดีมาถึงนี่แล้วกลัวจังเลย
ยูจังสั่นใหญ่เลย
ถ้าจะจูบแล้วก็อาจไม่กลัวก็ได้
อย่างกับว่าจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นจริงๆไม่เป็นไรหรอกนะยู
ฮารุกะ ถ้าจะจูบแล้วก็อาจจะไม่กลัวก็ได้
เอ๊ะอ่านใจเราออกด้วยอะ
เร็วๆเข้าสิ
เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ยูจังสั่นถึงขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ถึงจะบอกว่าเจอผีก็เถอะอาจจะเป็นโคโตเนะจังหรือคาเอเดะจังก็ได้อะ
เร็วๆเข้าสิฮารุกะละก้อนนะ
อะไรที่ทำให้ฮารุกะเริ่มจะตาสว่างขึ้นมา
ฮารุกะ
ยูจัง
เอาอีกจูบไปตลอดจนกว่า จะหายตื่นเต้นเลยนะ ทนไม่ไหวแล้ว
เข้าใจแล้ว คราวนี้แหละ ฉันจะทำให้ยูจังหายตื่นเต้นให้ได้
อยู่ไหน อยู่ที่ไหน
ว้าว
มีคนเรียกชื่อฉันด้วย
เจ็บจัง
เจอแล้วยู
ประธานมิสุกิ
พี่เหรอ ทำไมถึงไม่อยู่ที่นี่
เอ๊ะ ก็พี่ตามพวกเธอมานะสิ ช่างเรื่องนั้นเถอะนะทำไมถึงได้กอดกันเล่า นี่ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาเป็นว่าพี่คะ รีบออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า เมื่อกี้มีใครไม่รู้เรียกชื่อหนูด้วย
เอ๊ะใครกันล่ะ
จะไปรู้เหรอ
หยุดล้อเล่นได้แล้วนะเธอจะทำให้พี่กลัวไปด้วยหรือยังไงฮะ
จริงๆนะ
หรือว่าจะ คุณฮารุกะเรียกชื่ออยู่ไปด้วยจูบไปด้วยอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่สักหน่อย จูบแต่ไม่ได้เรียกชื่อนะ
ก็พี่นั่นแหละเอาแต่คิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
เหรอ ว่าไงนะ
เอานะพักกันก่อนดีกว่า กอดกันเอาไว้จะได้ไม่หลงทางไง
เป็นอะไรไป
ฉันไม่เป็นไรฉันกลับคนเดียวได้ คุณฮารุกะมาอยู่ใกล้กันถึงขนาดนี้ ฉันใจสั่นจนทนไม่ไหวแล้ว
ถ้ากลัวก็ไม่ต้องปิดบังหรอกค่ะ อยู่ด้วยกัน3 คนจะได้ไม่กลัวไง นะ
ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ตอนนี้คงต้องให้เข้าใจอย่างนั้นไปก่อนสินะ อะไรอะ
ฮารุกะ ดูนั่น
ว้าว
ดอกไม้ไฟ
โอ้มาถึงกันแล้ว
อ้าวทุกคน
ฮารุกะยูมาช้าจังเลย
ทดสอบความกล้าล่ะจบแล้วเหรอ
ฉันไม่ได้บอกเรื่องทดสอบความกล้าสักหน่อย
เอ๊ะ
ก็เมลไปบอกว่าจะเล่นดอกไม้ไฟนี่
ฉันเองก็หลอกพวกเธอเหมือนกันนะ ก็คนที่เขียนจดหมายทิ้งไว้คือฉันเอง แต่จะว่าไป
คนที่ไม่น่าจะมาอยู่ที่นี่ได้ทำไมถึงมาอยู่ได้ล่ะ
ที่จริงก็ว่าจะทดสอบความกล้านั่นแหละนะแต่ดันเตรียมมาแต่ดอกไม้ไฟนี่นาไว้ทดสอบความกล้าปีหน้านะ
ฉลาดนะเพราะเขาตรงนี้อุตส่าห์ทำมาแล้วถ้าไม่ใช้มันก็น่าเสียดายนะสิ มาฮิอะไรกันเล่าฮะ
งั้น ที่มีคนสะกดรอยพวกเราแล้วก็เรียกชื่อฉันมันใครกันล่ะ
อย่าพูดแบบนั้นสิ
พวกเราน่ะเตรียมมาแต่ดอกไม้ไฟนะ
ฮะไม่จริงงั้นมันอะไรล่ะ
ยูจังใจเย็นๆก่อน
คุณฮารุกะเป็นคนอ่อนโยนจังเลย
二人だけの時間が、二人だけの秘密が、二人だけの約束あるからね。喜びはかち合えて、悲しみ分け合えたら、一人より幸せになれるように。明日も思い出をさあ増やそう、いっぱいにしちゃおうね。この広い世界で会えた奇跡、特別なのあなたじゃないとダメだから。二人じゃないとできないことだろう。今すぐに大好き Kiss and Love。
ยูซุจังชอบละครไหม
ฉันชอบยากิโซบะมากกว่านะ
เอ๊ะ ฉันก็ชอบยากิโซบะเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้
ให้ตายสิ กินร้านริมทางตามทะเลนี่แหละ อร่อยที่สุดแล้ว
แต่ฉันชอบอย่างถ้วยสำเร็จรูปนะ ไม่ใช่อย่างนั้น
ยากิโซบะปังก็สุดยอดไปเลยนะ
พอที
ชิซุคุจัง
ตอนต่อไป ทริค 5 ตอนดื่มชากับพี่สาวกันเถอะ และแม่มดกับแอปเปิลกับพี่สาว2ตอนค่ะ อย่าลืมดูกันนะ
ใครนะ